สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เรามาดูกราฟ OTC กันนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูแนวถัดไปดีกว่า โอเค จังหวะนี้ไม่ทันละ เปิดมาช้าไปหน่อย โอเค จากตีตรงนี้นะครับเป็นแนว ต้านเก่านะครับ กราฟเบรกแนวต้านลงมานะครับ ต้องรอดูว่าแนวนี้มีการ confirm ให้เราหรือเปล่านะครับ รอดูซิว่าจะเป็นยังไงเนี่ย ไม่ทันแล้วครับ โอเค แนวนี้ยังน่าสนนะครับ มาเรามาดูแนวนี้กันนะครับ โอเค จากเป็นรับเก่านะครับดูเขาว่าเขาจะเป็นต้านใหม่ได้หรือเปล่านะครับ ต้องรอเขาขึ้นไป reject ข้างบนนู่นนะครับ ถึงจะกล้าเข้าออเดอร์ ถ้าไม่ขึ้นไปก็ปล่อยไปนะครับ เขามาปิดในแนวปิดนิดนึงนะครับ โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวดูกันนะครับ <coughs> มาลุ้น10วิสุดท้ายกัน นะครับ โอเคก็อย่างที่บอกนะครับว่า ตรงนี้ เป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับที่ส่งกราฟขึ้นไปสูงแล้วก็ ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับลงมาอีกรอบหนึ่งเขาเบรกแนวลงมาแล้วมีการทดสอบยืนยันให้เราว่าแนวนี้ยังใช้ได้นะครับแล้วเมื่อกี้พอเอิญสวิชมาแล้วเจอ reject พอดีนะครับก็เลยเข้าที่แท่งนี้ไปนะครับ โอเค มาต่อกันดีกว่า ตามเทรนด์อย่างเดียวครับ ไม่กล้าเข้าละถ้าเป็นแนวเดิมตอนนี้ครับ แนวนี้ยังน่าสน แต่เขาลงมาแรงมากนะครับเข้าไม่ได้ละ เดี๋ยวมาดูแนวนี้กัน นะครับ โอเค ดูแนวนี้สิ มันเป็นแนวทับซ้อนนะครับ โอเคทะลุขึ้นไปหรือยัง นี่ต้องเก็บปลายไส้ตรงนี้นิดนึง โอเคละ นี่ดูซิมีคู่ไหนอีก ไม่น่าเล่น คู่นี้ก็ยังไม่น่าเล่น มีแนวทับซ้อนตรงนี้อีกแนวหนึ่งนะครับ โอเค แนวนี้น่าสน มาต้องรอให้เขาดูซิว่าเขาจะขึ้นไปหรือเปล่า โชว์ความเป็นอ่อนแรงให้หน่อยนะจ๊ะ แนวตรงนี้นะครับ ดูสิ เริ่มขยับมาที่แนวย่อยละ โอเคไม่ผ่านแนวนี้ไม่ผ่าน มีแนวนี้อีกหนึ่งแนว เดี๋ยวปรับสีก่อน โอเคแนวนี้อีกหนึ่งแนว ที่ยังเป็นกรอบไซด์เวย์อยู่นะครับ โอเค น่าสนไหมน่าสนไหม เสี่ยงก็เสี่ยง โอเคขึ้นมาละ มีอ่อนแรงให้เราหรือเปล่านะครับแนวนี้ แต่มีแนว ต้านตรงนี้ เป็นแนวทับซ้อนนะครับต้องดูดีๆ OTC ทับซ้อน ตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ลองดูจังหวะนี้ ใช้ trend line ช่วยนิดนึงนะครับ ถ้าเขาลงมาถึง ข้างล่างนี้ครับ เขาจะไม่ถึงมาไม่ถึง ต้องดูว่าแนวนี้เขาจะรับอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้เทรนใหญ่กำลังปรับเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ ฉะนั้นส่วนตรงนี้ ยังไม่ค่อย แก็บกระโดด ตรงนี้แนวเขาต้องขึ้นไปแบบนี้เลยเก็บที่ปลายไส้ให้หมด โอเคแนวนี้เบรกขึ้นไปน่าจะ เดี๋ยวไปตีต้านข้างบนรอ โอเคมาถึงต้านข้างบนละ ดูซิว่าต้านข้างบนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลบรับตรงนี้ออกก่อน นี่ก็เทรนใหญ่ไปเทรนขาลงเหมือนกันมีทะลุลงมาละ เดี๋ยวรอแท่งนี้ confirm ให้เรานะครับ ซ้อนมาดูออเดอร์นี้ดีกว่า ออเดอร์นี้น่าสนนะครับ <coughs> โอเค จากตรงนี้ ทะลุ มาแล้วอ่ะ ดูว่ามี reject หรือเปล่านะครับ โอเค <coughs> รอดูนะครับออเดอร์นี้เป็นยังไง โอเคค่อยๆลงนะครับไม่ต้องรีบลง ลงช้าๆ OTC เราจะลุ้น10วิสุดท้ายกันนะครับนอกนั้นปล่อยเข้าไป10วิสุดท้ายเป็นยังไงเรารู้กันนะครับ ชนะก็ชนะ10วิสุดท้ายแพ้ก็แพ้10วิสุดท้ายนะครับ โอเค จากแนวนี้ที่บอกนะครับที่เขา เป็นแนวรับนะครับที่แข็งแรงนะครับส่งกราฟขึ้นไปได้สูงมีแรงซื้อรออยู่ตรงนี้เยอะนะครับ แต่เมื่อพอกราฟลงมาอีกรอบนึงแล้วเนี่ย สังเกตดูว่าเขาแรงซื้อเขาเริ่มหมดไปนะครับมีการทะลุพาดผ่านแนวนะครับแนวรับเดิมนะครับกลายเป็นแนวต้านใหม่ที่ จริงๆเราเข้าเดินตรงนี้ได้แต่เมื่อกี้เข้าไม่ทันนะครับพอดีมี confirm ที่แรงขายลงมานะครับแท่งแดงลงมาแข็งแรงเลยนะครับแล้วก็เผอิญกับแท่งนี้เป็นแท่ง confirm เราว่าแนวนี้ยังสามารถใช้การได้อยู่นะครับ แล้วก็ผมก็เห็น reject จากตรงนี้แถวแถวเส้น grid นะครับที่ผมเห็น จริงเส้น grid มันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมเพิ่มเส้น grid ให้ จริงๆเส้น grid อยู่ตรงนี้นะครับผมเข้าแถวแถวเส้น grid เพราะว่าเห็น reject ตรงปลายไส้นี้กับเส้น grid นะครับมันใกล้เคียงกันผมก็เลยเข้าออเดอร์ put ไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ2ออเดอร์นะครับพอแค่นี้ก่อนละกันสำหรับ OTC นะครับ OTC ค่อนข้างจะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับ ต้องดูแนวรับแนวต้านให้ชัดเจนนะครับเพราะว่า OTC ค่อนข้างที่จะทับซ้อนแนวทับซ้อนนะครับแนวทับซ้อนก็หมายถึงว่าเวลาเราไปเจอแนวต้านด้านบนนะครับที่มีแนวต้านกับแนวรับที่ใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยครับ แนวต้านเนี่ยก็จะคอย ดันกราฟลงมาส่วนแนวรับก็จะคอยดันกราฟขึ้นไปครับฉะนั้นถ้าแนว2แนวมันอยู่ใกล้กันมากเนี่ยครับเวลาเราเข้าออเดอร์ครับ10วิสุดท้ายเนี่ยเสี่ยงสำหรับ OTC นะครับดังนั้นหาแนวดีๆให้เจอนะครับมั่นใจจริงๆแล้วก็พยายามอ่านการเคลื่อนที่ของกราฟประกอบ ด้วยนะครับ จะได้มีความ มั่นใจนะครับแต่สำหรับมือใหม่สำหรับ OTC ผมยังคิดว่ายังต้องเว้นไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เราอาจจะเสียความมั่นใจไปถึงในวันธรรมดาได้นะครับเพราะว่า OTC ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเคารพแนวแล้วก็ รูปแบบอาจจะเหลื่อมล้ำกันไปนิดนึงนะครับสำหรับรูปแบบที่ผมสอนในกลุ่มนะครับอาจจะเหลื่อมล้ำกันไปนิดนึงอาจจะไม่เป๊ะเหมือนวันธรรมดานะครับแต่ก็สามารถเล่นได้ถ้ามีประสบการณ์ที่มากพอนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ2ออเดอร์ นะครับยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม